ผัดไทยสอง
สวัสดีครับ
จ้า
แกงเห็ดสวัสดีครับเอาแกงเห็ดเผาะถุงหนึ่งครับ อ่าน่าทานครับ
มันนี่ถือตัวนี้เยอะ
ขายจากบาทแล้วพ่อใหญ่ เจ็ดถุงละห้าสิบป่ะครับ
อันนี้ชิ้นละสามสิบห้าบาทครับ
อ๋อเบิ้งเนี่ยเด้อ
ครับครับเบิ้งได้ครับ
มาแต่บ้านเฮาเลย
ครับมาจากบ้านเฮาครับ
เห็ดไข่ต้มเรียบร้อยครับ ตัวอ่อนจักรจันทร์นะครับ
ครับกระจัน
เอิญคือกันอย่าบอกเห็ดไข่
ครับ
อ๋อเอิญคือกันครับ
กระจันเหมือนกันครับ
เขากำลังทอดอยู่เลย
เที่ยวกลับมาจะเอา
อ้าวฝนตกแล้วเดี๋ยว
ตกหนักมากเลยครับวันนี้ครับ
ตลาดนัดพุทธมณฑลสายสี่นะครับหน้าหมู่บ้านหรรษาครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวคลิปนี้ปุ้ยจะพาไปเดินชมตลาดนัดนะครับ ตอนเย็นครับ ก็บรรยากาศเป็นยังไงก็ตามปุ้ยมาเลยครับเดี๋ยวพาไปชมครับ ของกินเยอะนะครับที่นี่ครับ ตลาดนัดหน้าหมู่บ้านหรรษานะครับ บางคนเขาก็จะเรียกว่าตลาดนัดพุทธมณฑลสายสี่ครับ อ่าด้านหน้าเป็นถนนเพชรเกษมนะครับเพื่อนๆ กับข้าวก็เยอะนะครับ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปิ้ง มีต้มเล้ง สวัสดีครับ
ควันควันยังกระจอกเลยว่ะ
มะม่วงก็ยังถูกอยู่นะครับ มะม่วงยังถูกอยู่ครับเพื่อนๆมีก๋วยเตี๋ยวหมู บรรยากาศตอนเย็นนะครับ
กล้วยไข่จ้ากล้วยไข่ไข่นะคะน้ำตาล
อ่ายำแหนม ใช่ สั่งป้าเขายัง ยำแหนมน่าทาน สวัสดีครับ
ไม่สั่งได้เลยเขาซ้อนกันเนี่ย
ก็เดินดูครับ
ซอยจ้า
ข้าวซอยสวัสดีครับ ข้าวซอยน่าทานนะครับเพื่อนๆครับ อ่าก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับของกินเยอะครับที่นี่ครับ อันนี้เลยผัดไทยหอยทอด
ขนมประกาศหนึ่งผัดไทยสอง
สวัสดีครับ
จ้า ประกาศหนึ่งผัดไทยสอง
อ่าน่าทานนะครับเพื่อนๆผัดไทยหอยทอดครับ เจ้าเก่าครับ กระเพาะปลา สี่สิบห้าสิบบาทครับ มีขนมจีนด้วย สวัสดีครับ วุ้นกะทิเต้าหู้นมสดครับเพื่อน
อ่าเอาเป็นลูกก้อนเลยใช่ไหม
สวัสดีครับโอ้กับขนมหวานครับเพื่อนๆน่าทานนะครับ
แล้วก่อนแล้วก่อนได้เลยนะครับพี่แก้วรวมกันได้
อ่ามีเงาะด้วย นี่ไง
ไป สั่งเอาแล้ว
แกงเห็ดสวัสดีครับ เอาแกงเห็ดเผาะถุงหนึ่งครับ อ่าน่าทานครับ ครับแกงเห็ดเผาะครับเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราเดินครับ
ไปก่อนจ้า ของพี่ห้าจ้า ให้เราขูดิ
มีอะไรเอ่ยอ๋อมีลาบไก่ลาบปลาดุก นี่ ดูฝั่งนี้ กับข้าวเยอะเนาะ น่าทานครับ โอ้ยมีเห็ดนี่ด้วยอ่ะ
ดอกบานมันเบิดแล้วดอกบานมันนี่ติดตัวนี้เยอะ
ขายจากบาทละพ่อใหญ่ เจ็ดถุงละห้าสิบป่ะครับ
อันนี้กินละสามสิบห้าบาทครับ
อ๋อเบิ้งเนี่ยเด้อ
ครับครับเบิ้งได้ครับ
มาแต่บ้านเฮาเลยว่ะ
ครับมาจากบ้านเฮาครับ
เห็ดไข่ต้มเรียบร้อยครับ ตัวอ่อนจักรจันทร์นะครับ
ครับ จัน
เอิญคือกันอย่าบอกเห็ดไข่
ครับ
อ๋อเอิญคือกันครับ
จันทร์กันครับ
มีหอยมีหนังวัวหนังควายครับเพื่อนๆอ่ามีปลาไหลด้วย
ครับ
ไก่บ้านปลาหลด
บ้านครับ
ครับอ้าวแม่ค้าเก็บแล้วขนมาแล้ว อ่าบัวลอยครับ โอ้กับข้าวเยอะมากครับ อ้าวฝนตกแล้วครับเพื่อนๆ ฝนตกแล้ว
อันนี้เขาจะขายกล่องละร้อยเมื่อกี้ก็ร้อยแต่ที่นี้จะขายอยู่ร้อยเหมือนกัน เอาเหมือนกันเหมือนกัน
โอ้กับข้าวเยอะครับที่นี่ครับสายสี่ครับ ถนนเพชรเกษมตัดสายสี่ครับ อ่าไก่ย่างไก่อบโอ่งครับสวัสดีครับพี่ครับ นี่อะไรเนี่ย เขากำลังทอดอยู่เลย
ที่เรากลับมาจะเอา
รอไป
งาน
กล้วยทอดหมดเกลี้ยงแล้ว
ถ้ามาเราบอกด้วยนะคะ
โอ้ ฝนลงเม็ดแล้วครับอ่าหมูพะโล้ครับสวัสดีครับทุเรียน สวัสดีครับ บัวลอยครับน่าทานครับ ฝนมาแล้วครับเราก็รีบเดินกันแล้วครับ แกงใต้แกงเหลืองครับปลาทู เดี๋ยวเราเข้ามาดูซอยนี้ครับขายอะไรกันเลย ผักถูกๆครับ ตลาดนัดสายสี่ครับมะม่วงโลยี่สิบห้าบาท อ้าวฝนตกแล้วเดี๋ยว ฝนตกเดี๋ยว ข้างหน้าก็เป็นถนนเพชรเกษมนะครับก็เป็นสุดเขตหนองแขมครับตรงนี้ครับ อุ้ยตกใจ กับข้าวครับแบบสำเร็จเลยครับ
ไม่ได้กับข้าวไว้ตกเลย เนี่ยค่ะเลย
ข้าวต้มน่าทานเนี่ย ไก่ย่างบางตาด
ไรนะคะทุกคนเลยคุณนะรับอะไรดีจ๊ะ
เอา ขออภัยนะครับ ก็เดี๋ยวคงปิดคลิปแล้วนะครับฝนมันตกครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะครับคลิปนี้รีบครับ ฝนตกครับ
อร่อยนะ
ตลาด ตลาดนัดสายสี่ครับ หรือบางคนที่เรียกว่าตลาดนัดหน้าหมู่บ้านหรรษานะครับเพื่อนสุดเขตหนองแขมครับ เลยไปก็จะเป็นเทศบาลนครอ้อมน้อยครับกระทุ่มแบนครับ ก็เดี๋ยวปุ้ยคงปิดคลิปแล้วนะครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ